มือสันวันดีมือแหกมือหมานะครับ มือเลื่อนสถานะนะครับ บางคนสิกลายเป็นเศรษฐีกับมือนี้นะครับ จากคนจนสิกลายเป็นเศรษฐีจากเศรษฐีสิรวยยิ่งขึ้นกับมือนี้นะครับ มือแห่งฝันมือแห่งกำลังใจของพี่น้องบ้านเฮานะครับ มื้อนี้นะครับมหาคูโบต้าพาจวดนะครับพ้อกันที่ บ้านโนนจิกนะครับตำบลขอทองอำเภอพนมไพรนะครับ จังหวัด ร้อยเอ็ด ดินแดนประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ มื้อนี้ มาส่งมอบรถนะครับ ให้กับคุณปอนะครับ สมรพินผาดนะครับ
ที่เมืองโอ้ยเสียแล้วเลยว่ะ
คุณปอ เป็นออกรถนะครับ มาแล้วหลายคันนะครับ
คือเก่าศูนย์
อายุหลายนะครับ แต่ใจยังแห้งอยู่นะครับเราว่า แมนครับ อายุหลายใจยังแห้งของแท้ของแท้เมืองพนมไพรนะครับ นี่
63ข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้ว 63เรียบร้อย20
นั่น
บาทไง
นั่นมีแต่ผู้โชคผู้หมานนะครับมื้อนี้
เรียบร้อย ได้
มีแต่ผู้โชคผู้หมานนะครับ
แม่63
มาส่งรถมือวันที่1 มกราคมนี้นะครับ
เศร้ายังก่อน163
มีแต่คนโชคคนหมานนะครับ ยินดีนะครับกับผู้โชคผู้หมานทุกท่านนะครับ ผู้ว่าท่านโชคท่านหมานนะครับ กะงวดหน้าสู่ต่อไปนะครับ สำหรับ MU49 นะครับคันนี้นะครับ จากคูโบต้าเราเจริญราศีสไลด์เฮานะครับมื้อนี้ เพิ่นได้นำรถรุ่นเก่านะครับ มันคันน้อยนะครับ เพิ่นว่า ก็อยากเปลี่ยนให้เป็นรุ่นใหญ่นะครับ ขนาดใกล้เคียงกับ รถคันเก่านะครับ มีอยู่แล้วนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับก็คือ MU57 นะครับ ใส่ระบบเดียวกันแล้วก็ติดอกติดใจนะครับ ระบบการทำงานนะครับ มาออกรถน้อยนะครับ ก็เลยว่า บ่ทันใจทันงานปานใดนะครับ ก็เลย เอา LC018 นะครับ Special นะครับ ไปตีเทิร์นนะครับ ไปตีเทิร์นนะครับ สำหรับ LC018 คันนี้นะครับ อุปกรณ์ครบชุดนะครับ ราคาก็ สู้เต็มที่นะครับ สูง แน่จักหน่อยนะครับ เพื่อได้ขายคันใหม่ซอยลูกค้าไปนะครับ ซอยกันไปนะครับ ครับเงื่อนไข ว่าจะเป็นราคานะครับ เงื่อนไขต่างๆนะครับ ต่อรองกันได้นะครับ สำหรับพิเศษเดือนนี้นะครับ มีซอยค่างวดนะครับ 6,000 บาทนะครับ สำหรับรถแทรกเตอร์รุ่น L นะครับงวดแรกนะครับ คันแรกนะครับของคุณพ่อนะครับ จะเป็น MU57 นะครับ <laughs> MU57 นะครับกำลังถอดประกอบนะครับ ว่าจะมีปัญหาในชุดข้างหน้านะครับสำหรับรุ่น MU57 นะครับ เพิ่นก็เลย ถอดเปลี่ยนชุดยกชุดไปประกอบ เช็คใหม่นะครับ เป็นรถคันแรกของเพิ่นนะครับ คันที่2ก็เป็นรุ่น L4018 นะครับ ก็ได้นำมาเปลี่ยนนะครับเป็นรุ่น MU49 นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการมอบความไว้วางใจนะครับในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นะครับ ของคูโบต้านะครับทั้ง3คันนะครับ บ่เคยเปลี่ยนใจนะครับหลักนี่บ่มีเปลี่ยนแปลงนะครับโปรโมชั่นดีๆส่วนลดหลายๆนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับกับมหาคูโบต้า
พลาดเลย
พาจ๊วดนะครับ061นะครับ078 4829นะครับ หรือจะติดต่อผ่านทางเพจก็ได้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ คูโบต้ามือสองนะครับ ตอนนี้นะครับมีเข้ามาจำนวน2คันนะครับเป็น L36SP 1คันนะครับ สภาพ ก็ บ่ปานใดนะครับแต่ว่าที่สุดคือ L4018SP นะครับรถ2ปีนะครับ900ชั่วโมงนะครับ คันนี้นะครับ สภาพโอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามกับไปได้นะครับที่ ศูนย์คูโบต้าแม็กของเฮานะครับอุปกรณ์ครบชิ้นนะครับ3ชิ้นทั้ง2คันนะครับ ฐานจะ เป็น 225E Heavy Plus นะครับสำหรับ รุ่น L4018SP นะครับคันนี้ ครับอยากได้แบบตามสภาพหรือซ่อมบำรุงนะครับก็ติดต่อเข้าไปนะครับศูนย์คูโบต้าแม็กนะครับ คูโบต้าเราเจริญเฮานะครับอำเภอเมืองนะครับ ติดต่อสอบถามกับป้าได้นะครับ <coughs> มีทุกรุ่นทุกราคานะครับเข้ามาถึกช่วงถึกจังหวะนะครับ ซื้อรถไปใส่นะครับหารถใส่เงินนะครับสำหรับคุณลูกค้าก็ ลองติดต่อสอบถามเข้าไปเบิ่งนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจรถมือสองนะครับสภาพดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชมนะครับสวัสดีครับ